This is Fine Maximum Cope วลีเด็ดที่มาพร้อมกับเจ้าหมาตูบตัวสีส้ม ที่นั่งอยู่ในบ้านท่ามกลางกองไฟ ซึ่งเป็นมายังไงไม่รู้ทำไมถึงได้มาเป็นเกมกันเนี่ยไม่หนำซ้ำยังมีระบบการเล่นที่คล้ายกับ silksong อีกด้วย เป็นด้วยการผจญภัย side scrolling ที่มี map เปิดกว้าง คุณจะไปทางไหนก่อนก็ได้ จะไปตายหาที่ไหนก่อนก็ได้ หรือคุณจะไปฟาร์มเก็บตังค์ไปซื้อของ เพื่อที่จะมาตบบอสให้ง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้ มีหนำซ้ำเกมนี้ยังมีเนื้อเรื่องอีกต่างหากแม่ขนาดรูปภาพแค่2ช่องคุณยังมาทำเป็นเนื้อเรื่องได้ขนาดนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงและ gameplay เนี่ยจะหัวเราะเหมือน silksong หรือไม่ ไปเจอกันได้ใน This Is Fine Maximum Cope กูคิดไม่ออกเลยว่าไอ้เกมที่ทำมาจากมีมเนี่ย มันจะมีลูกเล่นแล้วก็ gameplay เป็นยังไง เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่เสียเวลากันดีกว่าฮะ This is Fine Maximum Cope Demo โอเค ว้าว ไอหมาเจ๊กนี่มันเป็นอะไรวะ ผมไม่เคยดูเรื่องนี้ด้วยดิ แต่มันเหมือนแค่มีสี่ช่องก็เห็นปะโอ้ เป็นนัก platformer บ้าเอ้ย เฮ้ย นี่เราลงมาอีกแล้วเหรอวะเนี่ยฮะ นี่มันจะเป็นในสมองของนายไอ้เพื่อน แล้วผมจะต้องกดไปยังไงอะ เอ๊ะ
Omanbaro Mimba.
เย้ เฮ้ยจะเป็นสมองที่ดูหน้าโง่อะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ อย่างแรกเลยเนี่ย เรามาเริ่มจากการที่ช่วยในการซ่อมแซมสถานที่นี้ก่อนดีไหมอ่ะ ฮะ
Yashingandacha.
ทำไมล่ะคู่หู เฮ้ย เดี๋ยวมันก็พังอีกรอบนึงอยู่ดีนั่นแหละนะไม่ต้องสนใจหรอก ไม่เอานะ อย่างน้อยเราควรจะลองหน่อยนะ บางทีเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างหลังประตูนั้นก็ได้นะ เอ้ยนั่นก็โชคดีแล้วกันนะทั้งสองคนเลยแหละ
Shimbana Chiminda.
ว่าตายเอว jump interact เย็ดเคเป็น platformer ว่ะเขาบอกว่าให้เรามาซ่อมตรงนี้ฮะอุ้ยมีนมด้วย Get the milk กด I เพื่อดูกระเป๋าฮะ เหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรให้ดูแฮะ ไปต่อดีกว่า อ้าว เมื่อกี้ผมได้ของมาแล้วนี่ อ๋อ ต้องไปตรง skill เมื่อกี้เป็น perk skill map แล้วก็คอลเลกชันฮะ มีนมอยู่หนึ่งกล่อง บูดหรือยังเนี่ย โอเค ฮะ Humiliation ประมาณว่า มันจะแปลว่ายังไงว่าอันเนี้ย ผมลืมแล้วว่ามันติดอยู่ปลายลิ้นอะ ทรมานภาพหลอนสักอย่าง something ส่วนตรงนี้ยังไปไม่ได้ฮะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะต้องไปเอาอะไรที่อยากว่าเราจะต้องได้ perk ในการโดดกำแพงแน่ๆเลยปะ interact ว้าว มันมีเสียงป่าวะผมเปิดเสียงเบาขึ้นโอเคมีเนาะเป็นเพลงอ่ะ เราอยู่ไหนกันวะเนี่ยไม่นะ เหมือนกับว่าเราจะกลับมายังโรงเรียนช่วงมัธยมน่ะ เอ๊ะเจ๋งไปเลย นี่มันแย่นะแย่เลยนี่หว่า เหมือนกับว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยวิตกกังวลขั้นสุดเลยนี่นาใช่ไหม สิ่งเนี่ยมันกำลังรอเราอยู่ด้วย <laughs> โอ้ ผมอยากรู้แล้วว่าไอหมาเจ๊กนี่มันเป็นการ์ตูนมาก่อนหรือเปล่า หรือเป็นแค่แบบการ์ตูนเป็นมีมแบบช่องเดียวถ้าที่ผมจำได้อะมันคือมีมแบบว่า This is fine แล้วเป็นหมานั่งอยู่ในบ้านที่ไฟไหม้ซึ่งเป็นการเล่นคำระหว่างไฟที่แปลว่าโอเคกับไฟที่แปลว่ากูนี่มันไฟไหม้อะไรประมาณเนี้ย กด E เพื่อโจมตีฮะ ว้าวเฮ้ยเจ๊กนายเจ๋งว่ะ ฮิวได้ด้วยเหรอ Consume coffee เพื่อที่จะฮิวฮะ ฉันชอบว่ะฉันชอบหมาแบบนี้ โอ๊ย โอ้ ตกลงมาที่สูง ตูดก้นกบ เชี่ย แล้วทำไม monster มันเป็นที่กูเล่น <laughs> กูเล่น silksong อยู่ปะเนี่ย ว่าใช่แน่ๆเลยฮะ มาดิวะ มีการกดฮิวได้ด้วยไอ้โคตรเหมือนเลยอ่ะ แต่ว่าเราต้องไปเก็บอะไรทุกอย่างก่อนได้ไงเก็บ coffee อ๋อจริงๆยังไม่มีนี่หว่า interact อ้าวมันเรามีแล้วนี่อ๋อไม่ใช่มันเป็นแค่แก้วเปล่าเหรอต้องไปหาเก็บมาก่อนใช่ปะ เออแล้วก็ไปหาไล่ตามเก็บ perk ด้วย อ๋อนี่กาแฟเม็ดกาแฟอยู่ด้านบนฮะแต่ยังไม่พอที่จะฮิวได้มั้ง เดี๋ยวยัง เดี๋ยวนะผมลืมปุ่มอ่ะมันคือตัว H ใช่ปะ หรือว่าคือตัวไหนวะ โอเคฮะ อุ้ย what the fuck โถขี้นี่มีขี้หลดเปิดออกมาเหรอ Oh my god what the hell ดูไปข้างล่างได้เออ อะไรอ่ะนั่นคืออะไรรูปเท้า โอเค ดูข้างบนน่ะไม่มีอะไร ดูข้างล่างเพื่อดูสถานการณ์ก่อนครับว่าจะลงไปได้ไหม โอ้ยมันยิงระยะไกลนี่หว่าไอ้ตัวนี้ เป้าเป้า ขอเก็บเม็ดกาแฟมาก่อนเลยกูหิวยังไงยังหิวไม่ได้เลยเนี่ยพร้อมเฮ้ยงานพร้อมงานพร้อมไหนสาว ไอ้เจ๊กมันรักใครวะ ไอ้เจ๊กวันหนึ่งอ๋อ Lady Unicorn กูเห็นหมาสีส้มหน้าตาอย่างนี้กูเรียกไอ้เจ๊กหมดอะเข้าใจปะเฮ้ยชิบปุ๊บ ถึงกูจะไม่เคยเรียกเขาแล้วไหนแต่กูดูมาเยอะ เฮ้ยนี่มัน แอนิเมชันอันนี้กูตอนนี้ผมนึกถึงเกมหนึ่งอะ Cuphead อะ ว่าไงเพื่อน อะมึงหัวเราะอะไรวะ เอ้าคุยไม่ได้ด้วย เฮ้ยมีคนด้วยเหรอ perk shop ว้าวยินดีต้อนรับกลับมาโรงเรียนนะคู่หู อ๋อใช้กาแฟในการซื้อ perk you are here add the pin to the in ฮะ เหมือนกับว่าจะ สามารถปักหมุดได้เหรอหมายความว่ายังไงวะ ขอดูหน่อยสิ ฮะ คือหมายถึงว่าเราจะเห็นตัวเราในแมปอย่างนี้เหรอ อุ้ยมีถุงกาแฟด้วย เชี่ย ร่ำรวยร่ำรวย นี่ไงกด W เพื่อฮิว อ๋อ โอ้ผมไปจำผิดเป็นกด W ไอ้นี่เฉยเลย กด H เฉยเลยยัดเค this file ว่ะ Fast travel ได้ฮะ เอ๊ะ ทำไมผม ไม่เติมแก้วกาแฟปกติเนี่ยนี่มันต้องเติมแก้วกาแฟดิ มันไปให้การนั่งเพิ่มเรือเฉยๆเหรอ อ๋อนี่ไงแก้วกับตู้กาแฟโอ้ยเจ้า ใช้50เลยเหรอ เกินโอ้โหเกินเกินไอสัตว์เกินมึงเกินแล้ว อันที่ผมมาปะไม่ใช่วะ อุ้ย ไอคิบอส เดี๋ยวนะ ว่านี่มันคาเพจจริงนะเนี่ย แอนิเมชันของการขยับไม่ใช่เลยอะ เป็นแบบแอนิเมชันมอนขยับ2จังหวะ อ๋อ โอ้ มันยิงกันใส่แทบแตก ผมต้องฮิวก่อนแล้ววะ งำ โอเค มาเลย กระจอกมึงอะ โหดกว่านี้กูเคยเจอมาแล้วโอ้ย อะไร เฮ้ย tackle เชี่ยเกือบแล้วผม โอ้โห มึงจะได้อยู่ท่าเดียวเลยเหรอโอ้โหมันก็ได้กูทุกรอบด้วยไง tackle โอเคตีได้ครั้งหนึ่งตาย มันไม่ใช่บอสด้วยซ้ำอ่ะมันเหมือนเป็นแบบว่า mini boss เฉยเป็นมอนยักษ์ข้างทางอ่ะ โอ้ย แล้วกูมาสภาพนี้กูจะไปเจออะไรวะเนี่ย
Maya
ไม่นะไม่ใช่งานพร้อมไม่เอางานพร้อม
Mimbo. Mashimimba Shimba.
ขนาดตอนที่เราเนี่ยไม่ได้มีคู่เดทด้วยซ้ำแต่พ่อกับแม่เนี่ยก็บังคับให้เราเนี่ยไปยืนตรงเวทีเหรอหรือว่าให้ไปงาน
Chomba Minda. Mindinda.
ใช่และทุกคนนอกจากนายในห้องเรียนเนี่ยพวกเขามีคู่เดทหมดเลยเฮ้ยช่างน่าผิดหวังอะไรอย่างนี้เนี่ยเฮ้อ โอ้ชิต
Mashimina.
ใช่อะพวกเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ตอนที่แบบว่าอะไรวะ Attention alone แม่ตอนไปยามพวกเราก็อยู่คนเดียวอะไรมานี่เหรอ
Moshandera.
Moishtela.
และนั่นเนี่ยทำให้เราเนี่ยแบบว่าได้สถิติใหม่เลยแหละในโรงเรียนอย่างนั้นเหรอหมายความว่าไงวะ กูอยู่ไหนเนี่ย Ballroom ห้องบอล โอ้เย เยเยเย อ๋อทุกครั้งที่เราผ่าน stage มาเราก็จะอ๋อไม่ใช่ต้องมาเติมกาแฟนี่หว่า ผมไม่มีแล้วปะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ลมขึ้นคอ โอ้ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ อ้า no no โอเค ถึงจะไม่อยากเตือนกูก็ต้องเตือนไว้แหละ โอเคโอ้โหแล้วตัวนี้ไม่เต็มด้วยเอาซื้อไม่หมดเลยเอาไม่มีเอ้ยมี เฮ้ย Let's do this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  ตีหนึ่งทีโดดตี ตีวิ่งมาตีเอ้ย ง่ายอ้า ตี ปิดแผลได้หมดเลยอ่ะ โนตีทีเดียวนี่คือกูว่าไป เร็ว อะไรวะเนี่ยเป็ดยางเหรอโอ้ยเอ้ย โอ้ โอเคเบิร์ด มันคือ silksong เลยเว้ยคือเราจะไปตรงไหนก่อนก็ได้ map เป็นแบบกว้างๆเลย ซึ่ง ผมไม่เคยเล่น silksong ไม่เคยเล่น Hollow Knight แต่ว่าเข้าใจว่าสไตล์มันคือ Open World Side Scrolling Open World อะ จะไปทางไหนก่อนก็ได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะมี Objective หลักให้ทำในแต่ละ map ตกน้ำปะเนี่ยโอเคมีน้ำไม่น้ำทุกที่เลยโอ้ยอะไรอะ
Shimbana Jimbina.
ฉันเดาว่ามันน่าจะมีอะไรเจ๋งๆอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ สระน้ำนี้แฮะ
Maha Majimina
นายก็รู้นี่เราว่ายน้ำไม่ได้อะและเราก็ไม่เคยจะว่ายน้ำได้ด้วย
Mominta. Okena chokora. Chokora tora.
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมึงก็ควรจะเพิ่มข้อนั้นไปใน list รายชื่อความน่าผิดหวังของตัวมึงเองนะงั้นน่ะ เอาไว้ค่อยกลับมาทีหลังแล้วกันนะเราไปทางอื่นดูก่อนดีกว่า
Shimbe.
แล้วก็เพิ่ม backtracking ใช้ list นั้นไปด้วยคืออะไรอะ backtracking คือหมายความว่าเราต้องไปหาวิธีลดระดับน้ำลงก่อนฮะเพื่อที่จะ ไปเอาของเหรอ น่าจะมีของนะ ของเจ๋งๆเลยอะ <laughs> ไม่เราก็ต้องหา perk ที่เราว่ายน้ำได้ก่อนฮะ เฮ้ยมีรูปวาด ไม่มีอะไรนี่หว่า ตั้งมาเอ้ยถุงกาแฟ ถุงกาแฟผมหมอบได้ปะหมอบไม่ได้ด้วยกูต้องไปเอา perk หมอบก่อนแล้วแค่อย่าหมอบเนี่ยนะหมาเพื่อนมึงเป็นหมานะมึงควรจะเป็นโอ้โห เป็นหมาภาษาอะไรวะเนี่ยไปได้เปล่า น่าจะต้องใช้ perk double jump คิดว่านะ เพราะงั้นเนี่ยผมทางนี้กลับขึ้นไปได้ ลงล่างก็ได้ลงฮะลงล่างจะเป็น classroom โอเคลงฮะ โอ้เย่
Yashingangasha.
ใช่ห้องเรียน นายยังได้กลิ่นของการตัดสินอยู่เลยแฮะมันลอยคุ้งมาเลยอ่ะ
Maya mi
ที่นี่เป็นที่ที่แย่สุดเลยแฮะ
mimo. Mashimbi shimininda.
มันมีแต่กลิ่นอบอวลของความคลื่นไส้เนี่ยมันลอยไปเต็มอากาศได้หมดเลยอ่ะ
Chomba minda.
นั่นก็ดีแล้วดิยิ่งร้อนยิ่งดี
Mindinda.
What the hell กูมีไปที่ดีโรงเรียนเหรอหมายความว่ายังไง เจ๊กูไม่ขี้แพ้อย่างนี้เว้ยไม่ใช่เจ๊กูไอ้สัส อันนี้คืออะไรความสามารถหรือเปล่า กรอบรูปจบการศึกษา ไหนเอ่ย ไม่ได้ไม่มีอะไรไปแค่เทมไม่เฉย คราวนี้จุดที่เราไปได้เนี่ยก็จะเป็น มีจุดไหนบ้างวะเนี่ย ตรงนี้ขึ้นไม่ได้แน่นอนถ้าว่าจะไปไม่ได้ฮะ กลับก่อนแล้วกันกลับไปดูสระว่ายน้ำก็ได้เหมือนจะมีอีกฝั่งนึงที่ยังไม่ได้ไปอยู่ เอ๊ะ ถ้าขึ้นตรงนี้ล่ะตรงนี้ยังไม่เคยขึ้นเลยฮะ โอ้ เชี่ยเหมือนลานบอสเลยอ่ะโอ้ไม่นะไม่ใช่อันนี้นะไม่เอาอะ
Wa mashimba nishimba. Mashiminga.
โรงเรียนมัธยมเนี่ยโคตรโหดร้ายเลย
Koshomantoba.
ถ้ายังจำกลิ่นของตู้ล็อกเกอร์เหม็นๆแห้งๆได้อยู่เลยตัวที่เราเนี่ยถูกล็อกไว้ในนั้นเหรอ
Chomalisha.
Umani shimba nina nishimba.
เดี๋ยวก่อนสิอย่าพูดเรื่องนั้นสิเราจะฝันร้ายถึงมันอยู่เลยได้รู้ไหมเนี่ย
Chomba minda. Mindinda.
ก็ไม่ต้องไปสนใจสิเราจินตนาการถึงสิ่งที่จะตอบแทนตอนที่เรามาถึงนี่สิ ใช่ถ้างั้นเนี่ยกันก็ต่อยมาเลยดีกว่า
Ocho ketato.
ไม่ต้องพูดอีกต่อไปแล้วจัดการมันเลยไอ้สองตัวนี้มันควรจะขัดขากันไม่ใช่เหรอว่าทำไมมันไอ้นี่กันตลอด
Choka.
โอ้เชี่ย boss fight จริงด้วย What the hell จ้า ปั๊บ จบ โอ้โหผมต้องพังมันเหรอคือพังมาก่อนที่กูจะตายอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โหกูตายแม่งเหลวเลยเฮ้ยนี่มันไอ้เจ๊ของจริงเลยนี่หว่า ว่าจะต้อง fast travel ไปซื้อของก่อนวะ จำไม่ได้แล้วว่าไอ้คนขายของนั่นมันอยู่ไหน อ๋อนี่ไง มันไม่มีของเกี่ยวกับการโจมตีนี่หว่า เริ่มจุดพักแล้วกัน เราจะได้หาเจอง่ายๆอ๋อจริงก็ซื้อได้หมดเลยนี่หว่า ยกเว้นอันเนี้ย โอเค โอเคโอเค alright alright ไม่เป็นไรแก้แค้นไล่ศาสตร์ มัน save จังหวะเมื่อกี้ใช่ไหมจังหวะที่ผม fast travel มาใช่ไหม บอกให้กูชื่นใจที กูจะใช่เหรอฮะ เอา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 ตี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 ลูกี้บาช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 ี ตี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 โอ้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้โห มาตีกูแรงมากไอ้เหี้ย ดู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  ดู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 โอ้ ตัวใหญ่แม่งจะตี damage ทีเดียวหรือว่ายังไงวะเดี๋ยวมันมาแตกกันเนาะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ตอนฮิวมันนี่มี EI ให้อ่ะ อ๋อ โอ้โหไม่ แท็กขึ้นกูรู้เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่ายอ๋อ <laughs> เกรดกูมาแล้วป้ายเกรด F หัวเราถึงพวกมึง ไม่ได้กูล้างแค้นกูจะฆ่าให้หมดเลยกูจะตีให้เหี้ยนเลย เนี่ยต้องไปหาที่พักเลยฮะ คราวนี้เนี่ยตรงที่เราไปได้ก็คือ ballroom เหรอ ballroom ก็คือไปด้านบนฮะแต่เราไม่มี fast travel ไปที่ ballroom เพราะงั้นเนี่ย ต้องวิ่งไป จุดที่เรามาถึงตอนแรกแต่ว่าเราลงไปข้างล่างก่อนก็เลยยาวเลย โอ้ไม่นะแล้วที่นี่มันคือที่ที่เราควรจะจำเรื่องอะไรวะเนี่ย
Mon bandone.
แล้วก็ว่ายังไงอะฮะ
Bandona.
เราเนี่ยคุยกันเรื่องนี้มาตลอดเวลาเลยนะเพื่อน
Mimba.
นั่นหมายถึงพอมน่ะนะ อ่ะ ท่านกำลังพยายามลืมเรื่องนั้นอยู่เลยอะ
Okokomano.
นี่มันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาตลอดเลยเนี่ยเวลาคุยกับนายเนี่ยฮะ โอเคฮะมีกาแฟกูซื้อไม่ใช่เรื่องดีแล้วอย่างนี้กูฮิวก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ซื้อ คือแม่งเหมือนจุดที่กูสู้บอสอะ ผมว่าใช่เว้ย เฮ้ย ไม่ใช่ มันไม่ใช่ a game ไม่ใช่ It's not is อ้าว อย่าพื้นก็ไม่ได้ It's not a party ไม่ใช่ฮะ It's not a game a prom It's not a prom คำอะไรไปต่อก็ได้วะ Unto someone ข้างล่างนี่มันคือคำว่าอะไร useless เหรอ ไม่ใช่ Unto someone hide cry in ฮะมันไม่ใช่พรอมจนกว่าใครสักคนจะซ่อนอยู่ Sober at cry in มันไม่ใช่พรอมจนกว่าใครสักคนจะร้องไห้ในล็อกเกอร์เหรอมันมีพูดถึงล็อกเกอร์ มีทางเดิน มี gym shower แล้วก็มี the bathroom มันไม่ใช่พรอมจนกว่าจะมีใครสักคนเนี่ยร้องไห้ในทางเดินใน gym shower ในข้างล่างสุดเหรอ ว้าว กูเดาสุ่มเลยเนี่ยได้ไงอ่ะ ไม่เข้าใจเลยฮะ มันไม่ใช่ความจริงใครสักคนจะร้องไห้ใน bathroom ชิ what the fuck
Ashimbi shininda.
โอเค ถ้างั้นเนี่ย เรามาทำให้เรื่องนี้มันดูแบบว่า มองโง่ในแค่ดีกันไหม เราเนี่ยรอดจากโรงเรียนมัธยมมาได้แล้วใช่ไหมล่ะ
Jambo ni meja shimamde manda.
เฮ้ย มาพูดแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ แล้วคนบ้าที่ไหนเขาอยากจะได้โอกาสที่สองในการมาลองเสี่ยงตายล่ะเฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเราคงจะบ้าบ้างถ้าเกิดว่าเราหยุดสู้กับตอนนี้อะนะ
Shimbana chimbenda.
เพื่อน เธอรออยู่ตรงนั้นน่ะทำอย่างกับว่าตัวเองเจ๋งจัดการมาเลย What the fuck เดี๋ยวนะ ผมนั่งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะชิบหายแล้ว กูเสียครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะเชี่ยชิบหายแล้วกูโอ้โหเรื่องมึงเยอะมากฮ่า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 เฮียอะไรฮ่าเฮียอะไรตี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 มันจะมาฮ่าฮ่าฮ่าไหมไม่วะตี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 ไม่ยัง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 โอ้โหโอ้โหโดน2 damage ถ้าโดนจิ้มมา2 damage เลย จุ๊บโอ้ยไม่ทันเลยเย้ย ตายโอ้ยล่วง ล่วงล่วงล่วงกูซัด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  ยังไม่อิ่มแล้วนะสำราญเลยอ่ะ รีบจังเลยเนี่ยฮะฮะฮะโอ้ เอ้ยกูว่าแล้วไม่ต้องมาแนวนี้ ตีไม่ได้อีก ตายแล้วเหรอ โอเค โอ้ยเร็วเกิน เร็วมากเร็วมากเร็วมากเลยเหรอ ไม่สุดโอเคสุดทางเลย แล้วอ่ะ โอ้ย ประมาทไปหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วทำรถบัสมันเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย อยากจะรู้จริงๆ อีกแล้วเหรอ โอ้ยเฉยเอ้ย ลืมกดกระโดดอ้าวล่วงล่วงล่วงกูก็ซัดล่วงกูก็ซัดล่วงกูก็ซัดซัดซัด โอ้ย อุ้ยชิมันมียิงด้วย What the fuck มันคือต่อใช่ไหมไม่ควรจะเป็นผึ้งเนาะถ้าเป็นผึ้งเนี่ยมึงยิงไม่ได้นะเว้ยมันคือต่อมันคือแต่สักอย่างหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ โอ้ย เชี่ยเพียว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  ฮ่าฮ่าฮ่าอีกแล้ว ฮ่าฮ่า เฮ้ยโอ้ยโดดเร็วไปหน่อยโอ้ยตายแล้วกูตายแล้วตายแล้วตายแล้ว no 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 ผมว่ารอบสุดท้ายแล้วเว้ยเอาจริงนะคือรอบสุดท้ายที่มันจะตายแล้วอ่ะถ้ามันตกรอบเนี้ย อ้าว fuck เหี้ยเอ้ย กูมาเกิดไหนเนี่ยอ๋อเออมันมีลืมไปเลยว่ามีที่นั่งอยู่ตรงเข้าห้องบอสอยู่นี่หว่า ยังไม่ล้มอีกยังไม่ล้มอีกเหรอ ตอนตรงนี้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 ยังอีกอ๋อ จะใจร้อนทำไมเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อ้ายเย้ เออเออเออขอคุ้มคุ้ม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  ไปดิ มาดิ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  มาดิมาดิเฉียเอ้ย ฮ่าฮ่า เอ๊ะ มาดิมาดิ Come on girl Come on girl Come on boy ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ขี้เกียจหลงมากเลย มันงั้นว่ะงั้นงั้นว่ะ งั้นงั้นว่ะงั้นงั้นว่ะเอาตายนั่นไงผมว่าแล้วมันต้อง3รอบ ไข่เลยอุ้ยมงกุฎตก โอ้เราแม่งโคตรแบบว่าห่อตัวเลยอะว่ามันเรียกว่ายังไงวะจิ้มลิ้มอะ ปกเปียก เราได้มงกุฎมาแล้ว Swing top allow question how to pull its hat down อ๋อ คือยังไงวะ เฮ้ยน่ารักดีว่ะคือยังไงวะเนี่ย แล้วมันทำอะไรได้อะขอบคุณมากที่เล่นอ๋อจบ demo แล้วความสามารถในการฆ่าบอสตัวแรกก็คืออันนี้อะนะมันจะมีประตูด้านล่างอยู่เลยวะ อ๋อ ในการก้าวผ่านไปอย่างนี้ แต่เข้าไม่ได้นะฮะมันยังล็อกอยู่เลย โอเคฮะน่าจะจบ demo แค่เท่านี้ละมั้งเนี่ยมันยังเหมือนมีที่ให้ไปได้อยู่ตัวที่เรามุดเข้าไปได้แต่ว่ามันแค่มุดเดียวกาแฟเฉยๆซึ่งมันก็ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและก็โอเคผมสำหรับวันนี้เกมของ This Is Fine Maximum Cope ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเป็นอีกหนึ่งเกมใน platformer ที่คุณอยากจะรู้มากเลยว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวของต้นฉบับของมีมนี้เนี่ยมันมาจากการ์ตูนมาจาก comic หรือว่าอะไรหรือเปล่าเพราะงั้นเนี่ยผมจะลองค้นดูนะ นั่นไงว่าแล้วมันคือเว็บ comic เรียกว่ากันโชฮะ YCK Green ก็อย่างที่ผมพูดไปเลยน่าเป็น comic 4ช่องก็โอเคผมนั่นแหละฮะสำหรับคนที่อยากลองดูในลิงก์ใต้คลิปเลยไม่มาเจอแบบกันว่าเกมเตรียมจะมาตอนไหนแต่เพิ่งจะมีแค่ demo มาให้ลองเล่นเนาะ ก็ลองตามกันดูได้ฮะถ้าเกิดว่าคุณที่ชอบเล่น Silksong หรือว่าชอบเล่น Hollow Knight อยู่แล้วเนี่ยสไตล์เกมนี้น่าจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่หวังว่าในอนาคตเนี่ยเกมเต็มจะมาเร็วแล้วก็จะมีเรื่องอะไรมากกว่านี้ เพราะไม่คิดเลยว่าการที่กูชนะบอสด่านแรกเนี่ยกูจะได้แค่ไอเนี่ย ถ้าให้เดาแล้วตัวเกมเต็มมาห้องต่อไปที่เราต้องเข้าคือห้องด้านล่างฮะอาจจะเอาวิธีกระโดด2ชั้นมาหรือว่ากระโดดแต่กำแพงมาอะไรประมาณนี้หล่ำมั้งนะ เอาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้ผมเจอกันครับกับเจ้าหมาเจก
จะว่าไปแล้ว ไอ้ตูบนี่ชื่ออะไรวะ ตั้งแต่ต้นยันจบกูก็ยังเรียกมันว่าเจ๊กอยู่เลย